สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเจอกันกลางดึกคืนนี้นะคะ ตอนนี้เบลถ่ายทอดสด สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ่ายทอดสดนะคะ ตอนนี้นะ อ้าว ยังไม่มีคนดูสักคนไม่เป็นไร มาแล้ว มาแล้ว ใครมาดูเอ่ย หนึ่งท่าน มาจ้า มื้อนี้อากาศดี บ่หนาวบ่ร้อนจ้า บ่หนาวบ่ร้อนเด้มื้อนี้ บ่หนาวบ่ร้อนเลย เอามาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ท่าน สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทักทายกันเด้อค่ะ มาเจอกันกลางดึกนะคะ กลางดึกเลยเกือบจะสองทุ่มแล้วนะคะ เบลเพิ่งได้มาสดสดร้อนๆเมื่อกี้เลยนะคะ เขา เขาส่งมาให้เบลตอนกี่โมง สาวน้อยปากเซวสัน บ่เป็นสาวน้อยร้อยล้านดิ ไม่ใช่สาวน้อยร้อยล้านนะคะ แต่เป็นสาวน้อยปากเซ ปากเซอยู่ไสค่ะ ปากเซบึงกาฬหนองคายบ่คือจังใด สาวน้อยปากเซส่งมาตอนทุ่มสิบสี่นาที เบลเห็นตอนทุ่มครึ่ง เบลเห็นตอนทุ่มครึ่ง ตอนนี้ทุ่มห้าสิบเอ็ด เบลพอเบลเห็นปุ๊บเบลก็มาเลยค่ะ เบลก็มาเลยค่ะ บอบอทราบเพราะว่ามันบ่ทันแล้ว คำบ่ลงมือนี้ มืออื่น มืออื่นเบลก็มีธุระค่ะ มืออื่นเบลมีธุระ เก้าโมงครึ่งเบลต้องออกบ้านแล้ว มืออื่นก็บ่ได้ลงคลิปเลยค่ะ บ่ได้ลงคลิปเลย เบลเลยต้องมาคืนนี้ เด้อจ้ะ ได้เข้ามาแล้วกดไลค์กดกดแชร์ก็คงจะเห็นปกแล้วเนาะ สาวน้อยปากเซซองบนเม็ดเดียวค่ะ เม็ดเดียว ใครอยากได้ไปขอคนละหนึ่งแชร์ ขอเข้ากลุ่ม ไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบลไม่มีกลุ่มนะ นี่เบลบอกหลายรอบแล้วนะว่าเบลไม่มีกลุ่ม ถ้าเห็นใครแอบอ้างเอารูปเบลหรือว่าเอาวิดีโอเบลไปชักชวนคนเข้ากลุ่มเข้าบ้านเข้าไลน์นั่นคือมิจฉาชีพเพจปลอมนะคะ มันนำเบลรูปเบลวิดีโอเบลไปแอบอ้างนะคะ มันทำมิจฉาชีพนะคะ ระวังนะ อย่าไปหลงเชื่อเข้าเด็ดขาด ตัวจริงเสียงจริงให้เลขหน้า YouTube เลยนะคะ ให้เลขหน้า YouTube ตรงๆเลยไม่มีกั๊กนะคะ ไม่มีบอกต้องไปเอาตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องนะคะ ได้มาเราให้กันฟรีๆ ไม่ต้องไปเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเสียเงินเสียทองหรือว่าหลอกลวงคนเข้า อะไรไมโครเวฟอะไรทั้งนั้นนะคะ นี่บอกไว้หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะคะ นี่เข้าใจด้วยนะคะ เข้าใจด้วย เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะนะคะ ห้ามเด็ดขาดบ่ได้สนับสนุนให้ไปเขาบ้านเขาอีหยังเด้อค่ะ เบลไม่มีบ้านไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์นะคะ เนี่ยเนี่ยต้องบอกแล้ว เพราะว่ามีคนหลงมามาขอเขากลุ่มแล้วบ้านนี้ สวัสดีทุกท่านจ้า ทักทายหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ อุ้ยเพิ่งเริ่มต้นสามนาทีมาดูห้าร้อย นานๆทีจะมีคนมาดูถึงห้าร้อย เมื่อคืนคนดูร้อยคน สองร้อยคน สวัสดีค่ะพี่จริยาคุณบึงการนะปากเซ ปากเซลาวใต้ทางอุบลผุนมั้งครับ สาวน้อยปากเซไง สาวน้อยปากเซเบลก็ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งฝั่งเพื่อนบ้านหรือว่าอยู่บึงกาฬหนองคายหรืออะไรเบลก็ไม่ไม่แน่ใจนะแต่เขาใช้ชื่อว่าสาวน้อยปากเซส่งมาให้เมื่อกี้เลยค่ะ ทุ่มนะคะงวดที่ผ่านมา เนี่ยเป็นลายของเขาเนาะ เนี่ยเนี่ยเป็นลายของเพิ่นลายเพิ่น เดี๋ยวเบลให้ดูงวดก่อน นี่งวดก่อนที่เขาส่งมา อันนี้หนึ่งพฤศจิกานะคะแปดเก้าแปดนะคะหนึ่งพฤศจิกาแปดเก้าแปดเข้าเต็มเต็มสามตัวนะคะ เขาบอกว่าเข้ามาแล้วสองงวดนะคะหนึ่งพฤศจิกาแปดเก้าแปดนะคะ มีแต่เสียงเอาคือว่าจังสั่น คุณนวพรอะไรนะ ภาพไม่มีมีแต่เสียงมาสั่น คุณนวพรลองกดออกแล้วก็เข้ามาดูใหม่ได้ไหมคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็เห็นปกตินะคะ ภาพภาพเสียงภาพสัญญาณชัดบ่ค่ะ เพราะว่าคุณนวพรเพิ่นว่าบ่เห็นภาพหยังเลยว่าซั่นได้ยินแต่เสียงว่าซั่นคุณผู้ชมแจ้งเบลหน่อยว่า ภาพชัดเจนไหมคะทางผู้ใดบ่เห็นภาพได้ยินแต่เสียงให้กดออกแล้วก็เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อจ้ามันอาจสิเป็นอยู่ที่โทรศัพท์ของคุณก็ได้เด้อบ่เกี่ยวกับทางช่องแล้วเพราะว่าทุกคนเห็นปกติแม่จ้าเนาะชัดชัดชัดน่าสิเป็นอยู่โทรศัพท์ของท่านลองลองกดออกแล้วก็เข้ามาใหม่เด้ออ่ะอันนี้คืองวดที่หนึ่งพฤศจิกาเข้าแปดเก้าแปดนะคะ แล้วก็งวดสิบหกพฤศจิกาเข้าหนึ่งสี่ห้านะคะ งวดสิบหกพฤศจิกาเข้าหนึ่งสี่ห้าก็แปลกใจว่ามันเป๊ะขนาดนั้นเลยบ่ค่ะภาษีว่าตัวกันอีก เบลก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะเพิ่นของกระทรงมาให้มึกเมื่อกี้เลยเบลก็เพิ่งเห็น ถ้าจะบอกว่าตัวกันบ่เป็นหยังคือสิแม่นคักแท้ตะกี้คือบ่มาลง เพิ่นบ่ส่งมาให้แหมค่ะเบลก็เพิ่งได้คือกัน ก็บ่รู้ว่าแม่นหลังหวยออกหรือจั่งใดคือกันค่ะ ถ้าว่าเพิ่นส่งมาให้เม็ดเดียวเราก็ลองเบิ่งมันก็คงจะบ่เสียหายดอกเนาะ ลองดูถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่ต้องซื้อตามก็ได้ แต่ว่าเลขมันหางเดียวเองไงคะมันมันก็น่าติดตาม เราก็เบิ่งซื่อๆก็ได้นะคะ เบิ่งซื่อๆเฉยๆก็ได้ว่า แล้วก็มามาลุ้นว่ามันจะจริงไหมมันจะเข้าจริงหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกันดูเบลก็เบลก็สงสัยเหมือนกัน ก็อยากรู้ว่ามันจะเข้าจริงไหมนะ อยากรู้ว่ามันจะเข้าอีหลีบ่เนาะเฮากับมาเบิ่งสักลองกันเบิ่งสักงวดคงบ่เสียหายดอก คงบ่เสียหายดอกจ้ะเอาก็ถือว่าเพิ่นเอามาให้ฟรีเพิ่นน่ะเสียเงินซื้อมาเด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอามาให้ฟรีเนาะเพิ่นเอามาให้เราฟรีเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณเพิ่นก็แล้วกันค่ะถูกบ่ถูกก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เราก็ลองไปหาลอตเตอรี่เบิ่งน่าจะบ่ดัง ไม่ตรงเลขดังค่ะเดี๋ยวเห็นแล้ว ไม่ตรงเลขดังเลขอั้นเขาหรอก บ่ตรงจ้ะ ใช่ล่ะ ส่งมาไปล่ะ อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเซฟลง iPad ก่อนจะให้ดูใน iPad เข้าได้บ่ล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ เวลาเข้าบ่ได้ อ้าวบ่เป็นหยังเข้าบ่ได้ก็เบิ่งใน โทร เขียนเอาก็ได้ดอกเนาะเดี๋ยวใบจริงก็สิให้เบิ่งควบคู่กัน แป๊บนึงนะจ๊ะ เตรียมสมุดปากกาจดนะคะใครจดได้แต่ถ้าใครจดไม่ได้ก็เตรียมแคปก็ได้เดี๋ยวเบลให้แคปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเบลเขียนเขียนด้วย ซองบน ซองบนนะคะสาวน้อยปากเซ หนึ่งธันวาคมหกแปดไม่ใช่สาวน้อยร้อยล้านนะคะสาวน้อยปากเซ ชื่อน่ารักดีนะเบลว่า <laughs> สาวน้อยปากเซ ชื่อเป็นตาฮักแท้ มื้อนี้อากาศบ่หนาว วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่ค่ะ ได้เปิดพัดลมแหม อ่ะ โอเค คิดถึงอาจารย์โกยติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าที่จริงเนี่ยมันมีไลน์อาจารย์โกยอยู่นะคะ ก็คุยกันอยู่นะคะ แต่อาจารย์ไม่ค่อยว่างอะค่ะ บัดนี้อยู่ดีๆเพิ่นก็หลุดไปจากไลน์เลยค่ะ หลุดไปจากไลน์เลยก็เลยติดต่อกันบ่ได้แล้ว น้องเบลแม่นหลังหวยออกกะก็บ่รู้คือกันค่ะ เฮาก็เอามานำเสนอเบิ่งซื่อๆเพราะว่าก็เห็นหลังหวยออกคือกันเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เนาะก็ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งซื่อๆก็ได้บ่ต้องซื้อตามก็ได้เฮามาลุ้นว่ามันจะเข้าบ่ถ้าบ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกนะไม่ว่าเพราะว่าเลขหางเดียวหนึ่งเลขสิบสองหางสิบสามหางเฮายังซื้อมาแล้วเซียนรุ่นนะอันนี้แค่หางเดียวหนึ่งแหมจ้าเนาะเอามาให้กันเป็นแนวทาง มักกะลองเบิ่งสิบบาทยี่สิบบาทลอตเตอรี่ใบสองใบถ้าบ่มักกะเอ้าเบิ่งมาลุ้นกันส่ำนั่นล่ะอ่ะพร้อมเดี๋ยวเอาให้ดูใบจริงด้วย เดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก ใบจริงเขาก็ส่งมา แล้วก็ใบที่เขียนด้วย โอโอ พี่ไปแล้วกลับมาไวจังครับ คุณโอโอ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลย อ่ะ พร้อม คันว่าหวยซองนี่พากันมักเบิ่งเนาะ ถ้าว่าหวยซองนี่ คนนี่เบิ่งดีโลด คันว่าหวยซองนี่ ถ้าว่าอันอันนั้นนะบ่ค่อยเบิ่งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ค่ะ อ่ะ เป็นยังไงค่ะ พ่อได้บ่ซองบน หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวน้อยปากเซนะคะ วิ่งห้า วิ่งห้านะคะ ห้าสามหก ห้าสามหก ห้าสามห้าหก สามหก ห้าสามห้าหก สามหก นะคะ สาวน้อยปากเซจ้ะ เนี่ยใบจริงเพิ่น ใบจริงเพิ่น อันนี้งวด งวดที่ผ่านมาหนึ่งสี่ห้าเนาะค่ะ อันนี้งวดหนึ่งพฤศจิกาแปดเก้าแปด งวดหนึ่งพฤศจิกาแปดเก้าแปด งวดสิบหกพฤศจิกาหนึ่งสี่ห้า งวดหนึ่งธันวาห้าสามหก อ้าวชัดเจนบ่บาดนี้ ชัดเจนบ่ ลองดูนะคะ ลองดูลองไปหาลอตเตอรี่เบิ่งมันบ่ตรงเลขดังนะ เพราะว่างวดนี้รู้สึกว่ามันจะดังสี่หก ดังเจ็ดแปด ดังเก้าแปด ดังเลขน้องมิลิน ดังสี่หก สี่หก หกสี่นี่ก็มาหลายสำนักแล้ว แต่ว่าชุดนี้อะเบลว่าน่าสิบ่ดัง หรือว่าดังก็บ่รู้คือกัน <laughs> ลองหาเบิ่งเด้อค่ะ ลองไปหาลอตเตอรี่เบิ่งน่าจะทันอยู่ อ้าว บังเอิญผมจะซื้อ ห้าสามหก พอดี อาจัดไปจ้ะ ลองดู ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ดีมากค่ะ คุณบอยบอย ไม่เสียหาย เบลว่าบ่เสียหายดอกจ้ะ ไม่เสียหายนะ เบลว่าเลขหางเดียวเองเราก็ มันก็น่าลุ้นนะ พูดถึงนะ แล้วเขาเอามาให้เราฟรีแหม เราไม่ต้องเสียเงินน่ะ เรา มันดีที่ ดีที่สุดแล้วที่เราได้ตัวเลขมาน่ะ คุณผู้ชม ดีที่สุดแล้วจ้า ขอบคุณเพิ่นดีกว่าค่ะ ที่เพิ่นเอามาให้ หกกลับเป็นเก้านะ อันนั้นก็แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อค่ะ คันเบลไปกลับหัวหกกับเก้าตัวเดียวกันอีกก็สิว่าหลายอีกแล้วค่ะ ก็สิว่าหลายอีกเนาะ เราก็เอาตามนี้ล่ะ ตามเพิ่นให้มา ถ้าเบลไปกลับหกกับเก้าอีกอะเป็นห้าเก้า สามเก้าอีกจั่งซี้ก็สิ โอ้ย เพิ่นก็สิฮ้ายไปอีกแล้วว่าหลายโตเนาะ แล้วแต่ผู้ใดจะพลิกแพลงเล่นเอาเด้อจ้า เป็นเพียงแนวทางเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่นจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มื้อนี้เราก็ เราต้อง เราต้องคิดในแง่ที่ดีไว้ค่ะ แล้วก็เราก็คิดดีๆ เว้าดีๆ คอมเมนต์ดีๆ มองโลกในแง่ดี สิ่งดีๆก็สิตามมาแม่นบ่ค่ะ คันบางคนนี่เราลงแนวทางไปมีแต่คอมเมนต์ด่า มีแต่ด่าเรานี่แบบ มันก็เสียสุขภาพจิตเดะ แล้วก็เพิ่นก็สิบ่ถูกเลขจักเทื่อนำเดะ คันด่าคักหลายนะ พวกที่ด่าๆนี่บ่ถูกเลขจักเทื่อดอก หกมาหลักหน่วยบนจัดจัดไป อ้าวจริงเหรอคะ แสดงว่ามีลุ้นนะเนี่ยชุดนี้ เนี่ยเบิ่งโน่นนะงวดก่อนหนึ่งสี่ห้าแล้วก็แปดเก้าแปดเนาะ สาวน้อยปากเซนะคะ ขอบคุณค่ะน้องเบลที่ให้แนวทางขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ที่มารับชมนะคะ มาให้กำลังใจกันนะคะกะเบลกับบ่รู้คือกันเด้อค่ะว่าจะออกตัวใดเฮาก็ไปหมุนเล่นหกประตูเอาเด้อค่ะ ห้าสามหก หกห้าสาม สามห้าหก อิหยังก็ว่ากันไปนะแหม ปากเซอยู่ตรงข้ามชานุมานอำเภอนาเจริญสปปลาว อืม ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะแอดจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เอ้าพอแล้วเนาะบาดนี้เราเบิ่งตัวเลขกันนานแล้ว ชอบมากว่าซั่นเลขนี้ว่าซั่นเอาจัดไปค่ะ เบลก็มักอยู่อยู่คือกันดิเพราะว่าเลขเบลมาน่ะ เบลได้มาน่ะห้าสี่สามเบลได้เลขมาห้าสี่สามกับสี่ห้าสามซึ่งเลขซองมาห้าสามหกซึ่งมันมันเปลี่ยนจากสี่เป็นหกแค่นั้นแหมเลขเลขที่ เลขซอเลขเลขเบลไปได้มาห้าสามสี่กับสี่ห้าสามนะเลขเบลได้มาบัดนี้มันมันก็มาเปลี่ยนแค่สี่กับหกเอง มักเลยบัดนี้ถ้าเบลซื้อเบลอาจสิซื้อห้าสามหกห้าสามสี่สิบคูณหกประตูสิบบาทพอที่บ่ได้ซื้อหลาย <laughs> งวดก่อนแอดเห็นก่อนบ่จ้าเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เมื่อกี้เลยค่ะ ตอนทุ่มหนึ่งเขาเพิ่งส่งมาให้ตอนทุ่มหนึ่งจ้าเพิ่งเห็นหลังหวยออกนี่ล่ะเบลก็ถึงบอกว่า เบลก็บ่รู้คือกันว่ามันจั่งใดเด้ออาจสิแม่นหลังหวยออก หรือว่าเพิ่นได้มาอีหลีก็บ่รู้แต่ว่าเราพิจารณาเอาเลขหางเดียวหนึ่งเบลก็เลยอยากมานำเสนอเผื่อมันแม่นน่ะค่ะถ้าบ่แม่นเบลก็ขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะก็มานำเสนอเพิ่นให้มาฟรีๆเพิ่นให้มาแบบด่วนๆทุ่มครึ่งเราก็ฟ้าวมาบอกกันเผื่อมันเผื่อมันแม่นอีหลีเนาะค่ะถ้ามันบ่แม่นก็อ่าก็ถือว่าเราเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปเนาะมันหางเดียวอะค่ะ หางเดียวเอง หางเดียวเองเนาะก็พิจารณาเอาจ้ะบาดนี้อะขอบพระคุณ ชอบเหมือนกันตรงกับเลขแม่เลยเออจัดไปจ้า อย่าลืมหาสามสี่เบลน้ำเด้อจ้า ซื้อหาสามหกแล้วก็อย่าลืมหาสามสี่เลขเบลติดไว้นำเด้อห้าสามสี่นะคะห้าสามสี่อ่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ไปนอนหลับเด้อวันนี้นอนฝันเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ไปสิพาอลิชานอนแล้วเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นไปโรงเรียนเนาะค่ะ เพิ่นไปโรงเรียน ใครมาไม่ทันดูย้อนหลังนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันหวยออกนะคะ โชคดีถูกหวยรวยๆ ทุกท่านนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อจ้า ฝันได้ตัวแดงๆเลยเด้อมื้อแลงนะขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ